สวัสดีค่ะพบกับช่อง เก้า เก้า บี เค เค นะคะอยู่ในเกมแปะแมว Supreme Caishen ค่าย Joker บนเว็บไซต์ Lsm เก้า เก้า บี เค ฝากเข้ามาเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะ เดี๋ยวเราจะปรับ bet ไปที่ ยี่สิบห้า เปิด turbo auto ไป สิบ ครั้งนะคะ เป็นสูตรการเข้า free spin และสูตรเรียกแมวลงมาเนาะ จะเริ่มที่ bet ยี่สิบห้า เลยนะคะ วันนี้มากับทุน เก้าร้อย กว่าบาทนะ เก้าเจ็ดแปด นะคะ เดี๋ยวครบ สิบ ครั้งเราจะปรับ bet ขึ้นพร้อมเอาเทอร์โบออก ตอนนี้ก็หมุนไปเรื่อยๆก่อน ใกล้แล้วค่ะใกล้ครบแล้ว แมวนี่ลงมาเห็นตัวสองตัวบ้างแล้วนะ ครบแล้วปรับ bet ขึ้น ห้าสิบ นะคะเทอร์โบออก นั่นแมวมาเห็นเทียตัว สี่ร้อยสี่สิบแปด เลยโหช็อตนี้ไก่ก็ได้เยอะ หกสิบ ปรับ bet ขึ้น เจ็ดสิบห้า นะคะ bet สูงก็คือ เจ็ดสิบห้า สามสิบหก อู้ สี่ร้อยแปด บาทนี่อันนี้ได้เยอะ สิงโตแล้วก็เหรียญ ปรับ bet ลงมา ห้าสิบ ค่ะ turbo auto ไปอีกสักรอบ สักหน่อยไม่ใช่สักรอบ อุ้ยแมวลงมาสองตัว ครบแล้วสิบครั้ง ปรับเป็นสิบห้าหน่อย ยี่สิบสี่ แมวอยู่ไหนเนาะแมว โอ้สองร้อยสามสิบสอง ตัวต้นไผ่ครบทุกช่องเลยนะ แมวอยู่ไหนเนี่ยแมว ไก่อยู่หลังๆเลย ห้าสิบสี่ ร้อยแปดบาท โอ้ยแมว ขาดตัวเดียว มาเลย อุ้ยไม่มาอีก เก้าสิบหก อืมสวยอยู่อันนี้ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ว้าว อุ้ยขาดตัวเดียวแมวอะ มาเลย อืม หลายรอบจัง ขาดตัวเดียวตลอดนะ ยี่สิบสี่ โอ้โห สี่สิบสี่แล้ว แมวอยู่ในแมว ลงแบบนี้ เรียบร้อยมาแล้วจ้ามาจนได้อะเอาดิ เออเหลือร้อยเก้าบาทสุดท้าย bet ห้าสิบก็ยังดีนะคะอ่ะไม่รู้จะได้บวกกันไปเท่าไหร่บวกกันเยอะไหม นะคะได้เข้า free spin จนได้นะ หรือว่าจะไม่มาซะแล้ว สวยต้นไผ่ครบทุกช่องแล้วมีประทัดด้วย เท่าไหร่เนี่ยห้าร้อยยี่สิบแปดนะคะตาแรกก็ได้เยอะอยู่ ทองทอง ได้เยอะได้เยอะ เก้าร้อยห้าสิบสอง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแล้วเหลือเจ็ดรอบนะ ตอนนี้พันห้าแล้วนะคะ พันแปดร้อยแปดสิบสี่สิงโต ก็ อาจจะได้สามพันอัพอ่ะมีโอกาสได้อยู่นะสามพันอัพ มาดูจะถึงไหมนะเหลืออีกสี่ free spin ไก่บินมาหน่อยดิไก่บิน ขอตัวหนักๆหน่อย โอ้โหมาอยู่ข้างหลังตรงนี้ เหลืออีกสามรอบ สองพันหกหกสี่ อ่ะสามพันกว่าแล้ว สองรอบสุดท้าย เหรียญอุ้ยเหรียญมาไม่ครบถ้ามาครบจะสวย เหลืออีกรอบหนึ่งนะคะ รอบสุดท้ายแล้วมาขอปังๆหน่อยดิโอ้ย ก็โอเคนะ สามพันหก สามพันเจ็ดประมาณนี้ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสวยงามค่ะสามพันหก สามพันแปดร้อยห้าสิบเก้าโอเคได้กำไรมาก็ ประมาณ สามพัน นะกับเกมแปะแมวได้เข้าโบนัสและตามสูตรเลยนะคะก็ถ้าใครอยากเล่นสนใจไลน์โชว์ที่หน้าจอหรือว่าจะคลิกที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสวัสดีค่ะ